ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะ ผมก็จะมารีวิวแอดออนนะครับผม ซึ่งแอดออนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อแอดออนว่า Stellar Modern Warfare นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแอดออนเกี่ยวกับพวกเรื่องปืนนั่นเองนะครับผมนะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวหน้าตาแอดออนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดแอดออนนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะ ผมก็จะทิ้งไว้ในคำอธิบายนะครับ ก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผม โอเค แต่ว่ายังไงนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเค ซึ่งถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ก็หลังจากที่เราลงแอดออนอะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ให้เรานะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ นี่มันก็จะมี ปืนถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ก็จะมี 1 2 3 4 5 กระบอกนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ เรามาเริ่มจาก AK นะครับผมอ่ะตัวโมเดลนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะถือว่าทำมาสวยมากๆนะครับผม ก็สำหรับแอดออนอันนี้นะครับผมแนะนำให้เล่นในมุมมองบุคคลที่ 1 หรือว่า first person นะครับผม ถ้าเกิดเราเล่นในมุมมองแบบนี้เนี่ยมันจะดูไม่สมจริงนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูมุมมองบุคคลที่1นะครับ นี่เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ นี่ตอนวิ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นะฮะ ประมาณนี้ ตอนกด scope นะครับ หรือว่ากดย่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะตอนยิงครับผม นี่ นะครับ ดูดีคือแบบสมจริงมากนะผมนะ เนี่ยคือแบบมันจะมีแบบเป็นประกายไฟออกมา แล้วก็มีควันออกมาจากแบบปลายปืนกระบอกด้วยนะครับ ปลายกระบอกปืนนะผมพูดกลับกันทำไมเนี่ยนะฮะ นี่ดูดี นะครับ แล้วตอน reload นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูนะ นี่ตอน reload คือแบบเท่มากผมอย่างชอบเลยนะคือแบบมันเท่จริงๆนะฮะ นี่ โหมองไม่เห็นเลยนะฮะควันแบบบังหมดเลยนะฮะ ยิงโดนบ้างไหมเนี่ย โอเค ไม่โดนเลยนะครับผมมันมองไม่เห็นนะควันมันบังนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปฆ่าวิลเลเจอร์กัน อ้าว trade เฉยเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ตอนวิ่งคือแบบเท่มากนะครับผมนะ ผมชอบสุดก็ตอน reload นี่แหละนะฮะคือแบบเนี่ยโคตรเท่นะครับผมนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปืนที่มีชื่อว่า AK47 นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะนี่ตอนวิ่งนะครับผมตอนกระโดดนะฮะตอนซูมตอนยิงนะฮะ นี่ประมาณนี้เลย นะครับคือแบบสมจริงมากนะครับผมนะเอฟเฟกต์อันนี้ผมชอบมากนะผม add-on ปืนอันนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกระบอกต่อมานะครับผมกระบอกต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ AS นะครับผมนะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ตอนวิ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับตอนกระโดดนะฮะนี่ถ้าเกิดเราวิ่งนานๆนะครับผมมันก็จะถือปืนแบบมือข้างเดียวนะครับผมนะนี่ถ้าเราวิ่งค้างไว้นะซึ่งถ้าเกิดตอนเราที่แบบเพิ่งวิ่งแรกๆเนี่ยมันก็จะถือ2มืออย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะย้ายไปถือมือเดียวนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับนี่โคตรเท่นะครับตอน scope หรือว่าซูมก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะมายิงกัน นี่ ตอนยิงก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูตอน reload ครับผม นี่คือมันเท่จริงๆนะครับผมตอน reload ของ add-on ปืนอันเนี้ยผมชอบจริงๆนะฮะ อ้าวอันนี้เหมือนจะ bug นะทุกคน โอเคหายละ อ่ะ bug นะฮะทุกคนปืน bug นะฮะ เนี่ยเสียงหายนะครับอ่ะเดี๋ยวรอ reload ใหม่ ดูเหมือนจะ bug นะฮะหายยัง โอเคหายแล้วนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับนี่เอฟเฟกต์ตอนยิงนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลย นะครับผมสำหรับปืน AS นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปืนกระบอกต่อมานะครับ ปืนกระบอกต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ MK4 SMR นะครับปืนกระบอกนี้ นะฮะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนวิ่งนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองวิ่งเรื่อยๆดูนะครับว่ามันจะจับมือเดียวหรือเปล่าอ่ะปืนกระบอกนี้ก็จับมือเดียวเหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะตอนซูมหรือว่า scope นะครับก็จะประมาณนี้นะนี่นะครับ ตอนยิงครับผม นี่ ประมาณนี้เลยนะครับปืนนี้แบบลั่นรัวมากนะครับ monster หมดแล้วนะฮะไม่มีแบบหนูทดลองให้ผมยิงแล้วเหรอ อ้าวปืนนี้ มัน bug reload เหรอ ทุกคนเหมือนปืนนี้มันจะ bug reload นะ น่าจะใช่ เนี่ยเห็นไหมเหมือนมัน bug reload นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยน่าจะใช่นะผมคิดว่าน่าจะ bug reload หรือเปล่าเดี๋ยวลองเอาปืนก่อนหน้านี้ที่ผมยิงดูมาใช้นะว่ามัน bug หรือเปล่าอ่ะปืนนี้มาก่อนนะครับ น่าจะ bug reload ใช่ไหม น่าจะใช่นะทุกคนกระบอกนี้นะน่าจะ bug reload แหละ bug reload จริงด้วยนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปืนนี้นะ มี bug reload อยู่นะครับโอเคมาเรามาดูกระบอกต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MP5 นะครับหรือว่า MP5 นั่นเองมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ตอนวิ่งครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะถ้าวิ่งนานๆก็ถือมือข้างเดียวเหมือนกันนะครับผมนะ นี่นะครับตอนนั่งนะครับนี่ตอน scope ก็จะประมาณนี้ตอนยิงครับผม นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ตอน reload นะครับผมนี่โคตรเท่ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ผมชอบท่า reload ปืนเนี้ยมันดูเท่ดี เนี่ย มันเท่นะคือปืนกระบอกอื่นมันจะแบบปัด magazine ทิ้งไปเลยใช่ไหมแต่ปืนนี้แบบมันถอดแล้วก็เสียบอันใหม่นะฮะอันนี้เท่เท่ดี เนี่ย นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ MP5 นะครับอ่ะเรามาดูกระบอกสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ X16 นะครับผมหรือว่าปืนพกนั่นเองอ่ะตอนวิ่งครับผมก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่ ถ้าวิ่งไปนานๆนะครับผมก็จะถือมือข้างเดียวเหมือนกันนะครับ นี่ตอนซูมหรือว่า scope นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาลองยิงกันนะฮะ มา นี่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตอนยิงนะแล้วก็ตอน reload ด้วย นี่นะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นปืนทั้งหมดที่มีอยู่ใน add-on อันนี้นะครับผมก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังหา add-on ปืนที่แบบค่อนข้างดูสมจริงนะครับผมแนะนำ add-on อันนี้นำไปเล่นกันได้เลยนะครับผมนะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ในคำอธิบายนะครับอ๋อแล้วก็สำหรับวิธีการ reload นะครับเผื่อใครงงนะว่า reload ยังไงก็วิธีการที่เราจะ reload กระสุนปืนนะครับก็คือง่ายๆเลยครับผมก็คือให้เรานะครับผมหยิบปืนมานะครับแล้วก็เอา magazine มาด้วยนะเนี่ยแล้วก็มาไว้ช่องถัดมานะครับผมอย่างนี้แล้วเราก็แบบกดยิงให้มันหมดไปเลยครับผม เนี่ยพอมันหมดใช่ไหมมันก็จะทำการ reload เองเลยนะครับเราไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะคือมันจะ reload ให้เลยแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่เอา magazine มาใส่ไว้นะครับเวลาเรายิงกระสุนปืนจนหมดเนี่ย เดี๋ยวเราดูนะ เนี่ยมันก็จะบอกไม่มี magazine ในช่อง Inventory ของเรานะครับผมก็คือมันจะไม่ reload กระสุนปืนให้เรานั่นเองนะก็ถ้าเกิดเราอยากจะให้มัน reload กระสุนตอนเวลาหมดเนี่ยก็หยิบมาใส่ตรงช่องสล็อตนั่นเองนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยดูปืนอย่างนี้ด้วยนะครับเนี่ยไม่ใช่เอฟเฟกต์สิแอนิเมชันเนี่ยมันก็จะดูปืนอย่างนี้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นทุกกระบอกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอหยิบปืนแบบทุกกระบอกมาก่อน AK นะครับปืนนี้โอเคหยิบไม้หมดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูของ AK ก่อนครับผมก็คือให้เรายืนนิ่งๆนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีแอนิเมชันตอนแบบดูปืนเองนะครับอ่ะเดี๋ยวรอ AK นะครับผม เมื่อกี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นไปแล้วเนาะแวบๆเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะฮะ อ้าวแอนิเมชันไม่มานะฮะ รอสักครู่หนึ่งอ่ะนี่มาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแอนิเมชันตอนดูปืน AK นะครับผมนะปืนต่อมาครับผม AS นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าปืนนี้มีแอนิเมชันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าแบบมันต้องรอกี่วินะครับมันถึงจะแบบดูแบบปืนให้เราอะไรเงี้ยนะครับหรือว่ามันจะมีทุกกระบอกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ AS มีไหม รอนะครับ นี่มีนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปืน AS นะครับ ต่อมาครับผม MK4 นะฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีแอนิเมชันหรือเปล่านะครับ ก็รอไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะทุกคนไม่เกินแบบ30วินะครับ อ่ะรอนะฮะปืนนี้มีไหม มีไหมเอ่ย ทำไมปืนนี้แบบดูนานจังทุกคน <laughs> มีไหม หรือไม่มีอ้าวมีเนี่ยทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับปืนนี้นะ ปืนต่อมาครับผม MP5 นะครับหรือว่า MP5 เดี๋ยวมาดูแอนิเมชันตอนดูปืนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ รอนะครับเหมือนเดิม รอรอรอนะครับ มีไหมเอ่ยปืนนี้ มีเหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับผมปืนพกนะครับผม X16 นะครับมาเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับแอนิเมชันการดูปืน ตอนนี้ก็รอนะฮะ อุ๊ยนกแก้ว <laughs> นกแก้วมาจากไหน นะครับนี่แอนิเมชันตอนดูปืนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ add-on ปืนอันนี้นะครับก็นำไปเล่นกันได้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะก็ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดหรือว่าตกหล่นอะไรไปหรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่า add-on อันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย